ได้แล้วได้แล้วหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดอุทัยธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่เมนู ต้มโคล้งปลาย่างลุ่มแม่น้ำสะแกกรัง อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูกัน
ถ้าพูดถึงอาหารไทยรสแซ่บซี้ดที่ทั้งหอมทั้งคล่องคอต้องนี่เลย ต้มโคล้งปลาย่างลุ่มแม่น้ำสะแกกรังของดีจังหวัดอุทัยธานี เพราะปลาที่นี่เขาอยู่ในสายน้ำธรรมชาติ ตัวแน่นเนื้อสดหวาน มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ พอเอามาย่างไฟอ่อนๆ คือหอมหวนชวนหิวสุดๆ พอนำมาทำต้มโคล้งปลาย่างจะได้รสเปรี้ยว เผ็ด หอมสมุนไพรไทยครบเครื่องทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงพริกแห้ง ซดแล้วโล่งคอสุดๆ ยิ่งถ้าได้กินกับข้าวสวยร้อนๆ บอกเลย ซดคล่องคอทุกคำ เมนูนี้เต็มไปด้วยสรรพคุณแน่นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรที่ช่วยขับลม แก้ท้องอืด กระตุ้นการย่อย ส่วนปลาย่างโปรตีนแน่นดีต่อสุขภาพ ใครที่ชอบอาหารไทยรสจัด และผ่านมาที่จังหวัดอุทัยธานีต้องมาลองให้ได้กับต้มโคล้งปลาย่างลุ่มแม่น้ำสะแกกรัง แล้วมาลองทานกันให้ได้นะคะ